สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธคลื่นลมหนาวอ่อนกำลังลงอากาศอบอุ่นขึ้นอากาศจะดีไปจนถึงวันศุกร์นี้นะคะแต่ทางตะวันตกของไต้หวันคุณภาพอากาศแย่ลงทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประกาศคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีส้ม เตือนผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ลดการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปจะมีคลื่นลมหนาวระลอกใหม่มาเยือนอุณหภูมิจะลดลงแต่ระดับ 10 องศาเซลเซียส คลื่นลมหนาวอ่อนกำลังลงแล้วและอากาศอบอุ่นขึ้นแต่ที่ภูเขาชีไหลซานเมืองฮวาเหลียนหิมะยังไม่ละลายดึงดูดประชาชนจำนวนไม่น้อยแห่ขึ้นไปชมหิมะและถ่ายรูปกัน อิทธิพลของรังสีความเย็นเช้าวันที่ 14 มกราคมนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิยังคงต่ำมากโดยอุณหภูมิต่ำสุดพบที่เขตเจ้าเฉียวเมืองเหมียวลี่ 3.7 องศาเซลเซียสแต่ช่วงกลางวันอากาศอบอุ่นขึ้นวันพฤหัสบดีและวันศุกร์อากาศจะยังคงแจ่มใสแต่ทางตะวันตกของไต้หวันคุณภาพอากาศแย่ลงทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประกาศเตือนคุณภาพอากาศในระดับสีส้ม หลังคลื่นลมหนาวมาเยือน3ระลอกติดกันทำให้อุปกรณ์ป้องกันความหนาวขายดีมากแม้แต่ทางภาคใต้ซึ่งที่ผ่านมาอากาศไม่ค่อยหนาวก็ถึงขั้นขาดตลาดนอกจากถุงร้อนกันหนาวที่พกติดตัวหาซื้อไม่ได้เครื่องฮีเตอร์ก็ขาดตลาดด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าวันเสาร์นี้จะมีคลื่นลมหนาวระลอกใหม่มาเยือนซึ่งจะหอบความชื้นมาด้วยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงแต่ระดับ 10 องศาเซลเซียส ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคเผยไทม์ไลน์ใหม่ของแพทย์และพยาบาลที่ติดโควิดส่งผลให้ห้างหลายแห่งในเถาหยวนต้องปิดชั่วคราวเพื่อทำการฆ่าเชื้อและเมื่อวานนี้ได้เปิดให้บริการอีกครั้ง สำหรับกรณีที่มีเสียงเรียกร้องให้เปิดเผยชื่อโรงพยาบาลนายเจิ้งเหวินชั่นผู้ว่าการเถาหยวนวอนอย่าล่าแม่มดขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ พนักงานทำความสะอาดกำลังใช้แอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อเมโทรวอล์กเป็นอีกห้างที่พยาบาลติดโควิดไปเดินช้อปปิ้งทำให้ต้องปิดเพื่อฆ่าเชื้อทั้งภายในและบริเวณโดยรอบ ไทม์ไลน์ของผู้ติดโควิดระบุว่าเคยไปนั่งที่ร้านสตาร์บัคสาขากัวจี้นครเถาหยวนซึ่งตอนนี้เงียบเหงาไม่มีลูกค้าเลยส่วนร้านโลหะภัณฑ์ที่เคยไปซึ่งอยู่ติดกันก็ปิดชั่วคราว ซุปเปอร์มาร์เก็ตเฉียนเหลียนหรือ PX Mart สาขาต้าจูขอให้หน่วยงานสาธารณสุขท้องถิ่นเข้าไปช่วยฆ่าเชื้อตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมส่วนร้านขายเครื่องสำอางโพย่าสาขาต้าจูต้าซินก็กลับมาเปิดอีกครั้งเมื่อวันที่ 13 มกราคมส่วนเฉียนเหลียนสาขาซือเหวินที่ถูกระบุถึงในไทม์ไลน์ต้องปิดชั่วคราว
我想这压力是非常大的，我们有信心可以克服疫情。
但是希望所有的国人市民都能够给医护人员给他们支持。
มีเสียงเรียกร้องให้เปิดเผยชื่อโรงพยาบาลที่แพทย์ติดโควิดทำงาน แต่นายเจิ้งเหวินชั่นผู้ว่าการเทาหยวนออกมาแถลง ขอให้ประชาชนอย่าล่าแม่มด ให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่แนวหน้า นอกจากนี้เพื่อป้องกันการระบาดขยายวงกว้าง ได้สั่งให้โรงพยาบาลที่แพทย์ติดโควิดทำงานอยู่ หยุดรับผู้ป่วยฉุกเฉินชั่วคราว และเร่งตรวจหาเชื้อพนักงานในโรงพยาบาลกว่า 1,200 คนแล้ว คลื่นลมหนาว 3 ระลอกติดกันส่งผลให้ภาคการเกษตรและประมงของไต้หวันเสียหายรุนแรง สวนผักในเขตสือกวนนครเกาสง เพราะอากาศหนาวทำให้ผักเติบโตช้า ผลผลิตจึงลดลง ส่งผลให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นเกือบเท่าตัว ขณะที่กะหล่ำปลีในเมืองฮวาเหลียน เจอทั้งอากาศหนาวและฝนกระหน่ำทำให้เติบโตช้า ราคาก็พุ่งพรวดพราดเช่นกัน ช่วงนี้ราคาพืชผักแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านอดครวญไปตามๆกัน แต่เกษตรกรก็ไม่ได้รับอานิสงส์ เพราะเหตุที่ผักแพงขึ้นเนื่องจากคลื่นลมหนาว 3 ระลอกที่พัดมาติดๆกัน ทำให้ผักไม่โต ผลผลิตลด ราคาจึงพุ่งพรวดพราด จากราคาพืชผักที่ตลาดกลางไทเป ผักกินใบอาทิคะน้า ผักกาดขาว และผักโปยเล้งที่ออกสู่ตลาดในช่วงหน้าหนาว ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา ราคาถีบตัวขึ้น 2 ใน 3 ถึง 1 เท่าตัว แม้ราคาพืชผักจะสูงขึ้นแต่ก็ไม่คุ้มกับความเสียหายจากการที่ผักเติบโตช้าทำให้เกษตรกรต้องเลื่อนเวลาเก็บเกี่ยวออกไป หลายเมืองเริ่มเปิดให้เกษตรกรแจ้งความเสียหายเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบและให้เงินช่วยเหลือแล้ว ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้นะคะ เราลากันด้วยภาพทิวทัศน์หิมะที่ประเทศสเปน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ